สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้องจ้า ไม่ใช่ติ่งวันนี้นะครับ กลับมากับการทำ reaction เพลงของ Stray Kids อีกแล้ว
เย
คือจริงๆอ่ะทุกคนบอกว่ารอบอกว่าเมื่อไหร่พี่จะมาครับบอกว่ามาแล้วจ้าทุก
้ มาแล้ว
ใช่มาแล้วมาแล้ว
คน
เพราะว่าตอนนั้นนะคือน้องปล่อยแล้วมันไม่ทันกับคิวถ่ายเรา
ใช
ถูกต้อ่ง
เนาะ เราก็เลยเออต้องมาทำใน week นี้นะคะ ปกติเราถ่ายได้ทุกวันเสาร์นะทุกคนถ้าน้องปล่อยใน timing ที่แบบมันไม่ทันเสาร์มันก็จะกลายเป็นอีก week ทันทีนะคะตาม
ใช่
ใช่ครับ
นั้น
และอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นเพลงที่น้องปล่อยออกมาในช่วงเวลาของมันเป็น Stay Week ก็คือเมื่อ
อ่า
อ๋อ
เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี้ยมันจะเป็นครบรอบ สี่ ปีของ Stay ประกาศประกาศด้อม
อืม
อื
ประกาศชื่อแฟนคลับอะไรเงี้ย
อืม
ม
เหมือนที่เราเคยทำไงจำได้ไหม
อ่ะเราเคยทำ
อืม
เราเคย
จำ
อืม
ทำอ่าปีก่อนนู้นและปีนี้ก็คือเป็นเพลงนี้
ได้ ครับ
อ่า
TimeOut นะคะปล่อยมาในช่วงของ
น่ารักจังเลยเขาทำให้ทุกปีเลยเนาะ
Stay Week
ดูสดใสมากนะจากการเห็น
ใช่
เห็นหน้าปก
ปก
ใช่ คือฉันเห็นแต่ภาพแล้วฉันก็กลั้นเพราะฉันรู้ว่าจะต้องทำฉันก็เลยยังไม่ฟัง
เก่งมากเต้ยงั้นจะมาให้เต้
อืม
ใช่
ยได้ทรมานมากกว่านี้
ถูก
จริง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแต่ก่อนที่จะไปดู
ต้องค่ะ ถูกต้องก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคร
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยค่ะ
ได้จ้า
ับ และแน่นอนนะครับผมเรามี Membership ถ้าอยากดูคลิปก่อนใครแล้วก็ไม่ต้องย้ายแพลตฟอร์มให้เหนื่อยยาก
ถูก
เพียงแค่สมัคร Membership ก็จะได้ดูคลิปต่างๆใน playlist Exclusive
เย่
ใช่ค่ะ
for Member นะจ๊ะ
พอไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ไปจ้า
ไปดูกันเลยจ้า
Time Out อุ๊ย ลุกดีอีกแล้ว
โอ้น่ารักจังคุณน้องฮานโอ้ย
โอ้ยสดใส อุ้ย
ฉันชอบเสื้อเขา
โอ้ยหล่อมาก
ตาหวานหวาน
เอ้ย น่ารัก โอ้
โอ้ยอนจี
อีฮายาจิกะวะของ
โหไอเอ็นหล่อมากจัง
เสื้อน่ารักอีกแล้วโอ้ยน่ารัก
เอามา
โอ
ว้า
โอ้
ว้
เท่อะ
โอ้ยสดใสมาก
โอ้ยดีจัง
โห มึงชุดดีทุกอย่างดีแบบ
เนอะ ลุคดีมาก ใจเย็น
โอ้หล่อมาก
Lifeguard
ไหลกลับแล้วนึง
<laughs> โอ
อุ้ย
้ โอ้ยน่ารักจังเลย
อุ้ย โอ้
อีเฮีย boyfriend แบบที่เรียบกันมาก โอ้ยน่ารั
โอ้ยน่ารัก
ก
อุ้ย
น้องดัดฟันใช่ไหม
ใช่
น่ารักแบบไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไอเด็ก
ว้ายน่ารัก
โอ้ยโอ้ย
เท่มาก เออ
น่ารัก
เว้ย
โอ้
โอ้
<laughs>
เฮ้ย
โอ้
เพลงแบบ summer มาก
เออ
โอ้ยคุณลีโน่หล่ออีกแล้วอะ
โอ้
<laughs> หล่ออีกแล้วอะ
หล่อมาก
หุยแบบ
เท่มาก
พี่ว่าฉันลุกแบบกับอันเนี้ยไม่
โอ้
กับกีตาร์คือแบบยิ่งเข้าไปใหญ่อะ
ไหว
โอ้
โอ้
ยฟิลิก
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
จริง <laughs> ยิ้มหวานเจี๊ยบมาก
น่ารัก
น่ารักมาก โอ้ โอ้โห
โอ้เพลงดีมาก
โอ้ย โอ้ย
โอ้น่ารัก
โอ้ยน่ารักมาก
อ้าวน่ารัก
ว้าว
โอ้ยน่ารักมาก
โอ้
โอ้ยน่ารัก
น่ารักมาก รักชูโอ้ น้องจะเท่มากกับกีตาร์
มึงแบบหล่อ
เหมือนบอยบอยแบนด์ที่เป็นแบบมือกีตาร์
โอ้ยดีมาก
เฮ้ย
มึง
Time Out น่ารักอ่ะ
เอาเบื้องหลังเบื้องหลัง
อุ้
อุ้ย
อุ้ย
ย น้องน่ารักจังว้ายว้าย
ว้าย
โอ้ my god
เป็นเบื้องหลังที่ใหญ่อยู่
ก็คือก็คือพี่สไตลิสต์ขำแล้วหนึ่งทีมพอปคือฮาแล้วสอง
เละ นาต้องซับอีกสาม เฮ้ยน่ารัก
เออ
<laughs> ลีโน่
ไม่โดน
ไม่โดนอยู่ที่เดิมเลยลูก
โอ้
โอ้น่ารัก
ย
ตัวจิ๋ว
จิ๋วดิวอ่ะ
ฟิลิกคือตัว ตัวจุ้ง
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยคนรักเลยอ่ะ
ยิ้มหวานมาก ยิ้มหวานมาก จบแล้วน่ารักมาก
ดีใจที่ทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกของวัน
สดใส
เติมไฟดิฉันมา
มี energy
ก
จริง
ความสดใสขึ้นมาเลย
อยากออกไปแบบทำอะไรสัก
เนอะ
อยากออกไปร่วมเดินทางไปกับเขา
อย่าง
รันทัวร์
ก็บอกว่าเออ
รันทัวร์ทุกคน
นะไปเที่ยว
เฮ้ยความหมายดีมากอีกแล้วอ่ะ
อืมเป็นเพลง
จริง
ชอบจังเออชอบทุกครั้งเลยที่แบบว่า
ที่แบบ น่ารัก
Stray Kids เขาแบบมักจะมีอะไรมาตอบแทน Stay ทุกปีเลยเนาะ
เวลาเป็นเพลงให้ Stay เนาะ
ใช
ใช่แบบทำเพลงให้จัดงานให้หรือมีอะไร
่ ใช
อืม
อย่างเงี้ยคือตล่อดเลยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออเราก็เป็น Stay คนหนึ่งก็รู้สึก
ถูก
อืม
ผูกพันนะคะกับการที่แบบน้องๆทำอะไรให้แล้วเราก็
อืม
คาดหวังแหละว่าแบบปีปีนี้จะมีอะไรพิเศษมาให้เราไหมอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งเพลงที่ให้ STAY ทุกเพลงอาจจะเป็นเพลงแนวเนี้ย
ใช่
จริง
แนวแบบให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
เนาะ
fulfill ฟัง
อยู่ด้วยกัน
ง่า ยๆแบบ
จริง
ร่วมเดินทางไปด้วยกันตอบแทนทุกคนเนาะด้วยความหมายดีๆ
เออ
แล้วก็ให้เห็นความน่ารักของทุกคน
จริง อืม
คือ STAY ก็ต้องการแค่นี้แหละ
จริงทุก
อืม
มันน่ารักมากเลยอะ
คน
จริง
น่ารักมาก
เธอยิ้มทั้งคลิปเลยอะ
ใช่
ดูแล้วสดใสตามน้องๆไปเลยเนาะ
แบบ จริงแล้วก็ไม่ต้องแต่งตัวเยอะไม่ต้องแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยสบายสบายลุคแบบ
อันนี้คือ สบายๆมาก
ลุคดีมากเลยอ่ะทุกคนอ่ะ
ลุคดีมากลุคแต่งตามได้แล้วก็เป็นลุคที่แบบ
จริง
เฮ้ยมาก
เป็นอะไรที่แบบ
ดี
โคตรดีเลยอ่ะใช่ดีมากแล้วก็
เราสามารถใส่ได้จริงๆอ่ะ
ในการแบบไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
น้องเข้ากับทะเลมาก
ใช่
เนาะ
สดใสมากเธอ นึกภาพแบบว่าถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวทะเลแล้วเราเจอแก๊งเด็กผู้ชายแบบเนี้ย เราจะต้องหันไปมองว่าเขาเขาคือใครอ่ะ
เขาทำอะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เออ
ออร่าจัง
จริงคือเขาแต่งตัวแบบสีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเหมาะกับทะเลเออคุมโทนเป็นสีไปได้แบบขาวน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือน่ารักมากน้องๆแบบสดใสคือมีความเป็นเด็กแล้วก็เออ
คุมโทนเนาะ อืม
มีความแล้วเป็นเด็กหนุ่มรูปหล่อ
พอเราดู แล้วก็ ใช่ เราดูแล้วเราก็แบบเออ
จริง
happy ตามอะไรเงี้ยอ่านแบบคำแปลก็แบบดีมากเลยอ่ะน่ารักมาก
อืม น่ารัก น่ารักมาก
จริง
เนอะ
ทุกคนก็คือมี
โอ้โห
airtime ของตัวเองด้วย
ใช
อืมอืม่อืม
นะชอบมากเลยแล้วก็เหมือนแบบว่า
อืม
แต่ละคนนะมาในลุคคือเราก็เห็นลุคเดียวนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นลุคที่แบบเหมาะกับเขา
ใช่ใช่
อย่างคุณลีโนต้องพูดถึงก่อนเลย
ได้
หล่อมาก
สะดุดตามากกับ เอ็ม วี เนี้ยเรา
เสื้อแบบ
ชุดยีน
รู้สึกว่า
เสื้อเชิ้ตยีนยีนเออใช่เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าเราเห็นแบบเขาในลุคแบบใส่ยีนอย่างเงี้ย
ชุดยีนเหมาะกับเขามาก มาก ใช่ ใช่ใช่เขามักจะได้แบบว่า keep ยีนเสมอเลย
เออ แล้ว
ใช
นะ
หล่อ่มากอะแบบเห็นแล้วแบบโอ้อืม
จริง โอ้โห
ปิดทุกอย่างแต่คือแบบเฮ้ยทำไมเซ็กซี่
หล่อมาก
เนาะ
มาก
ด้วย inner จาก
ด้วย inner จากสายตามาแล้ว
ตาใช่ โอ้ย
แม้ท่อนล่างคือลำลองนะใส่รอง่เท้าเป็นแบบว่ารองเท้าแตะอะเออเป็น sandal แบบว่าแต่ว่าแบบไอ้เหี้ยทำไมมันหล่อละอุ้มเนาะ
ใช เหมือนแตะแตะเออ ด้วยด้วยสายตาเขาดูมีความเซ็กซี่จริงๆอะคุณลีโนอะ
ใช
เขินมาก
่
เออ
จริง
ดูแล้วเขินจริง
โคตรน่ารักเลยอะแบบงง
ขอดมยาก่อน
ขอพี่บังชันเลยได้ปะ
ได้พี่บางชานช่าง
แม
เธอพี่บางชานดีด
่ กับกีตา
ดีดกีตาร์
ร์
บ้าไปแล้วมึงคือแบบ
เธอ
คือเขาเหมือนวงบอยแบนด์อะที่แบบเป็นมือกีตาร์แบบสุดฮอต
เธอ ฉันเห็นฉันเห็นภาพว่าแบบเขาเป็นแฟนเราอะแล้วแบบว่าเราอะเดินลงไปในทะเลใช่ป่ะ แล้วเขาว่าดีดกีตาร์บอกว่าเพลงนี้ผมให้คุณครับ
แล้ว
เพื่อนกูอะ
ไปไหนก่อน
เออเพื่อนกูอะเห็นภาพ
ไปลิสอะไรสิจ๊ะแต่งนิยายแล้วหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง
เฮ้ยเขิน
น่ารักไม่แต่คือแบบมันจริงๆมันเป็นบริบทที่แบบไม่ได้เกิดขึ้นจริงในชีวิตหรอกกับการเอาอะไรอันเนี้ยลงไปแต่คือแบบพอเป็นเขาอะมันดูแบบ
เขินมาก ใช่ใช่ เอา
มันเท่มาก
มึงมันเท่มาก
จริง
ด้วยลุคการแต่งตัวเรารู้สึกว่าแบบพอแบบห้อยกีตาร์แล้วแบบเฮ้ย
ด้วยลุค
จริง
มันเข้าอ่ะ
โคตรเท่ทุกคนโคตรเท่
มันคือแบบ
เออ
แฟนหนุ่มคนหนึ่ง
และเราเราไม่เคยเห็นพี่ลิบางชานดีดกีตาร์เลยอ่ะ
จริง ใช่แบบอยู่กับกีตาร์คือแบบโอ้แม่เท่มาก
มาก
ด้วยลุคทุกอย่างคือแบบส่งไปด้วยกันหมดเลยอ่ะ
จริง
จริง
รู้สึกว่าแบบ
จริง
ได้อ่ะพี่บังชันได้มาก
แง่ หล่อมากเราเสื้อมักจะเป็นแขนกุด
จริง
ใช
เสมอ
แขนกูด
พี่บาง่ชานไม่ crop ก็ใส่แขนกุด
ความกล้าม
โชว์กล้ามนะ
จริงแล้วคือแบบเฮ้ย
เล่น body เขาดี body เขาใส่อะไรก็สวยอ่ะคือเวลาเขาใส่ชุดต่างๆมันดูเท่มากเพราะว่ารูปร่างเขาดีอะไรเงี้ย
จริง หล่อเท่
มึงดีมากจริงๆนะ
อืม
อืม
พี่บางชานก็คือตกคนเข้าด้อมได้เลยอะลุคเนี้
จริง
จริง
ยเป็นลุคแฟนหนุ่ม
จริง ลุคเป็นหนุ่ม
แฟนหนุ่มแต่ว่าพอเวลาน่ารักก็คือน่ารักมากเวลาเท่ก็คือเท่มาก
รัก จริง
น่ารักเลย
ฉันยังนึกถึงแบบ Stray Kids Code ที่เขาแบบตลกเขาเป็นคนตลกแล้วเขาน่ารักมากอ่ะ
น้องน่ารัก
พอเวลาอยู่ใน
จริง
เอ็ม วี เขาก็จะมีอีกลุคนึงในมีหลายๆลุคให้เราว้าวตลอดเลยอะไรเงี้ยเออ
ใช่เวลา perform ก็อีก look หนึ่งจริง ต่อไปขอพี่ชางบิน
ได้
โห
เขาน่ารักมาก
มอง
ทุกอย่างเลย
เธอพี่ชางบินอ่ะพี่ชางบินอ่ะเวลาเวลาใส่เสื้อยืดอ่ะจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าความล่ำของแขนอ่ะ
ยังเป็นดีมาก อะ ใช่ใช่ใช่เขาเป็นคนแบบรู้เลยว่า weight อะ
ออกกำลัง
รู้เลยว่าออกกำลังกายคือมันเป็น body ที่ไม่ได้อยู่ดีนอนตื่นมาแล้วจะมี body แบบเนี้ย
อืม จริง ต้องตั้งใจทำ
ต้อง
ใช่แล้ว
ตั้งใจ
ตั้งใจ
เขาจริงๆคือเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้รูปร่างแบบไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรมันต้องออกกำลังกายเพื่อ
ปั้น
ใช่
ให้ได้มาซึ่งแบบเพราะจริงๆเขาก็ดูเป็นคนตัวเล็กประมาณหนึ่งอะแต่แบบรู้เลยว่าแบบเขาแบบ
อืม ต้องเพาะขึ้นมานะต้องสร้างขึ้นมา
เออเขาพยายามกับมันมากแล้วคือมันเข้ากับเขามากเลยนะ body ตอนเนี้ย
เนาะแล้วคือแล้วพอ ใช่
พอใส่เสื้อยืดใช่ไหม
มองมอง
ใช่
ก็จะเห็น
เห็น
แบบกล้ามเนื้อ
จริง
แต่เป็นคนที่แบบต่อให้จะทำยังไงเขาจะเท่เสมอเลย
สัดส่วน
เท่เสมอเวลาแล้วยิ่งเวลาแรป
ไม่ว่าจะหยิบเขาไปลงตรงบริบทไหนอยู่กลางทะเลก็ยังโหทำไมคนนี้มันหล่อจังวะ
เท่มากแล้วเวลาแรปคือเป็นยังไงเลย
แซ่บสิคะ
โอ้
แรปแซบมาเป็นคนหนึ่งที่คือแรปแบบแรปคมแรปดุแรปเดือดคือ
และแซ่บสิคะ
อืม
ถึงแม้ว่าเพลงนี้จะสดใสอะแต่ว่าพอมีท่อนแรปอะนี่คือนี่คือ Stray Kids นี่คือแบบ
ก็ยังแข็งแรง
อืม
ว่าความพี่ความเสียงแรปของพี่ชางบินก็คือแบบตราตรึงใจใช่
ตาตึงใจดิฉัน
เสมอ
ขอไปที่คนต่อไปที่เสียงตาตึงเช่นกันตลอดมาฟิลิกค่ะ
ได้ ได้
หวานมาก
เธอ
ขอบอกเลย
พวกเราคิดเป็นเสียงเดียวกันในจอนี้
ไม่ทอดฟิลิกโคตรดีเลย
หวาน
หวานมาก
หวานย้อยอ่
มาก
ด้วยความแบบตาเขาหน้าและการแต่งตัว
ะ ใช่รูปหน้าเขาทุกอย่างเลยเนาะ
แล้วพอยิ้มอ่ะหน้าหวานแบบ
ตายหมู่เอาจริงปะ
หวานไปเลยอ่ะมึงหวานแบ
อืม
คือลุคหวานมากแต่พอเสียงเท่มากทุกคน
บดี เสียงเท่มากจริงๆแต่แบบ
เสียงเท่จริงๆแต่ว่าเสื้อน้องคืออยากซื้อตาม
ใช่เสื้อสวยมาก
เออเป็นสเวตเตอร์ที่แบบน่ารักเนาะบางๆแต่แบบว่า
เสื้อน่ารักมาก เขาใส่แล้วเหมาะกับเขาอะ
สีอะสีมันดีด้วยครีม
เรารู้สึกพูดได้ไหมเขาสวยแบบหน้าสวยมากคือยิ้มออก
มึงสวยจริงสวยจริง
ใช
มาแล้วแบบ
เอ่อเออเออเป็นคน charisma
โอ้ยแบบยอมแพ้เออเป็นคน charisma มาก
เนาะ สมมติสมมติว่าเวลาเราทำอะไรอยู่อะแต่ว่าพอเราได้ยินเสียงเราจะหันมาว่านี่คือเสียงของใครอะ
ใช่คือแต่ว่าแบบ
ๆเสียงเขาสะดุดหู
แยกได้จริงๆเนาะเสียงน้องคือเท่มาก
จริงเป็นเสียงแบบสะดุดสะดุดหูเลยอะ
คือแบบเป็นส่วนผสมที่ลงตัวให้วงนี้จริงๆนะเสียงฟิลิกอะ
อืม
จริง
เราชอบมากฟิลิกแล้วขอไปที่แบบ
จริง
main ชั้น
ได้
เออ
นิดนึงนะคะ
ไฮยอนจิน
อีกแล้ว
ผมดาวเอาผมลงก็คือ
เขาน่ารักอีกแล้ว
มึงเขาเป็นคนที่แบบ
บวกกับการใส่เสื้ออย่างนั้นด้วย
เนาะ
ใช่
เออจริงๆจริงๆเรารู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่สามารถ carry ได้หลายลุค
อืมจริง
ใส่ลุกมาก
มากๆเราพูดมาทุกครั้งเลยว่าแบบถ้าเขาจะเท่คือเขาก็เท่ได้
เท่เลย
เขาจะน่ารักเขาก็จุ้มได้คือเขาแบบเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบมี
ได้เลย
charisma สูงมากมี
ทำอะไร
จริง
ทั้งความสวยความเท่ความแบบ
ก็ได้อ่ะ ใช่
อยู่ที่ว่าคือเขาจะอยู่กับใครอะแล้วก็แบบบริบทที่เขาได้เป็นเนาะอืม
จริง สีผมอะไรอย่างเงี้ยเนาะหลายๆครั้งคือแบบได้สีผมที่แตกแตนหรืออะไรเงี้ยก็คือ
แตกแตน
carry อยู่จริงๆ
แดงก็แดงอันนี้พอดำก็คือหูอยู่ไม่ไหว
มึงแล้วดาวเอาผมลงอ่ะธรรมชาติ
เป็นลุคที่เราชอบเนอะเวลาแบบผมดำเอาผมลง
ลุคแบบแฟนหนุ่มอีกแล้ว
จริง
ดีมากมึงไฮยอนจินน่าร
น่ารักมากจั
ก
ใช
ริง
ท่อนตัวเองก็ดีอีกแล้ว
่
จริง
น้องก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ carry ท่อนตัวเองได้เป็นอย่างดี
อืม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 
จริง ต่อไปน้องฮัน
เจ้ากระรอก
เธอน้องฮันน่ารักมาก
ตอนที่เปิดมาที่เป็นน้องฮันที่นอนอยู่โซฟาน่ารักมากเราชอบเสื้อน้องฮันเหมือนกันคือแบบ
น่ารักเนอะ น่ารักมาก จริงจริงจริง
เหมาะกับเขาอะคือแบบน่ารักอะ
อื ม
คือน้องฮันเป็นคนที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแต่ว่าแต่ว่าพอเวลาแรปก็คือจะทำให้เราใจสั่นตลอดเนาะ
น่ารัก เขาเท่ไงเวลาแรป
คือเขายังมีความเท่คือเวลาที่เขาเป็นแรปเปอร์อะเขาจะเขาจะเท่แล้วคือเสียงเขาดีมาก
แรปเปอร์ เขามี inner อีก
ใช่ใช่ใช่
ใช่เสียงเขาดีมาก
รูปแบบหนึ่งอืม
คือคือน้องฮันเป็นคนที่มีความสามารถมากไม่ว่าจะแรปร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเพลงนี้ก็ทำให้น้องได้เห็นหลายๆมุมที่เราแบบว่า
อืม อืม
ได้คือจริงๆแล้วเราก็อาจจะเคยเห็นบางมุมแบบอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่ามันยังได้ได้เน้นได้เน้นย้ำความเป็นน้องฮันที่ชัดเจนวันนี้คือความน่ารักความสดใส
อืม
เนอะ
อะไรเงี้ยแล้วความเท่ความแซ่บก็คือยังมีครบอยู่ในเนี้ย
อยู่ตรงทะเลคือแบบน่ารักม
จริง
มึงแบบอยากอบโอบมากน่ารัก
าก จริงจริงแบบน่ารัก
อยากอยาก
มาก
มาก
อยากแบบเวลาน้องฮันกินเขาแล้วอยากนั่งดูอย่างเงี้ย
จริงแบบเคี้ยวตุ้ยกินอีกกินอีกกินอีกเงี้ย
แล้วอมแล้วกินแบบแก้มตุยตุยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคงจะมีความสุขเนาะ
ใช
น้องเหมือนชิคโกเด่ลจริงนะแบบมี
เนอะ
เออ
แบบ
มีแจม
จริง
เงี้ย
น้องเป็นกระรอกน้อย
แจม
ไปที่ฟันไหนเด็กแนวได้ไหม
ต่อไป ซึงมินเธอซึงมินน่ารักมา
โอ้ย
โอ๊ยตายแล้ว
กน่ารักมาก
เสียงก็คือไม่มีอะไรไปตัดสินเขาได้อยู่แล้วอะ
มึงซึ่งวินน่ารักมากเลยอะเอ็มวีเนี่ย
แต่แบบน่ารักน่ารักมากจริง
แล้วยิ่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาพอเราเวลายิ้มเห็น
ๆลุคดูเด็กมากเลย
เวลายิ้มเห็นเหล็กเห็นเหล็กดัดฟันแล้วคือแบบอุ๊ย
เสื้อยืด น่ารักไอ้
โม
หนูไอ้เต้าไอ้เต้า
เต้า ไอ้เต้า น่ารักมาก
จริง แล้วเวลาแล้วแล้วคือด้วย
คนน่ารัก
character ของของซึงมินอะเขาจะเป็นคนที่น่ารักเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ดูเป็นแบบเขินๆดูแบบผู้ชายขี้เขินอะ
เขินๆอะ ใช่แต่ว่าแบบแต่ว่าพอเวลาแบบเขาเป็นคนเขินที่เวลาเขาร้องอะแล้วเขาจะ
มั่นใจเขา
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจใช่ใช่
เขามั่นใจแล้วแล้วทำ
มีความชายออกมา
แล้วแล้วมันทำให้เขาหล่อขึ้นไงคือคือเวลาอยู่เฉยๆเราจะมองเขาว่าอุ้ยซึงมินน่ารักซึงมินเป็นเด็กจุ้มของหม่อมหมีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอร้องอะพี่ซึงมินต้องเรียกว่าพี่ซึง
จริง อืม อืม
จริง
จริง
ชอบเราชอบลุคนี้มากเลยอะ
ลุงน่ารัก
เออต่อให้น้องดัดฟันอะแต่ว่าเสียงน้องยัง
ยังชัดเจ
ยังไม่เออตอนเราดัดฟันเราก็บางทีก็รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่ชัดนะ
น บางทีลิ้นพันกันอะเวลา
เออแต่
ใช่
ดัดฟันมันจะรู้สึกแบบ
ว่าแต่ว่าแบบกับน้องเราไม่ติดเลยเรารู้สึกว่าความเป็นซึงมินก็ยังอยู่
อืม
เนาะ
ครบ
จริง
เขาร้องเขาร้องชัดร้องคมมาก
ใช่ แล้วมันน่ารักขึ้นมากๆเลย
ตั้งแต่ในรายการแล้วเนอะน้องก็ดัดฟันเหมือนกันนะตอนนั้นนะน้องยังร้องเพลงได้แบบ
มึงแล้วมันน่ารักจังเลยอ่ะ
เหมือนเดิมทุกอย่างเลยอะอืม
จริง
แบบไอเด็กอ่ะ
ดูเด็กอะเขาดูเด็ก
จุ๊บ
ลงไปอีกเวลาเวลาเห็นดัดฟันนะเรารู้สึกว่าน้องดูเด็ก
เนาะ
เด็กมากจริงอืม
ไปอีกอะเออ น่ารักมาก
ไอเอ็นดีกว่า
มักเน่ on top
มักใน on top ของ
มังใน on top
คน
เรา
จริง
น่ารักมากเลยนี่เป็นอีกลุคหนึ่ง
เธอน้องน้องโตแบบน้อง
มึงแล้วกล้อง close up แล้วคือแบบห
ที่ใส่แขนกุด ตอนที่น้องจังหวะที่น้องยิ้มแล้วตาเป็นอย่างเงี้ยสระอีอะ
ู เนาะ จริง
น้องเหมือนเหมือนอีโมจิหมาป่า
มา
เหมือนจริงมึง
ฟอกอะที่แบบ
เหมือนจริงเหมือนจริงเหมือน
ใช่
ไอตัวไอตัวสีส้มมาเพื่อนเราใช่ไหมทุกคนคือน่ารักมากคือแบบ
จริง ใช่เหมือนจริง น้องคือตามีเสน่ห์ไงใช่
ตาเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบเงี้ยสระอี
แล้วเวลายิ้มก้ว้างๆน้อง
โอ
น่ารักมา
มันสดใสอ่ะ
น่ารักจริง
ก
โอ้ยเพลินและเพลงเพลินทุกคน sound ดีเนื้อดี
จริงความหมายด
ดนตรีดีความหมายีดีภาพดีแสงดีก็คือดีทุกอย่าง
จริง อันนี้อวยจริงอวยจริง
ไม่รู้จะอวยยังไงแล้วอะ
จริงอวยมาก
อันนี้ชอบจริงนะ
คือชอบมาก
ชอบจริง แล้วก็สามารถเป็นเพลง
เป็นเพลงที่ฟังวนๆได้อะ
ถูกฟังไปเลยแม่ขับรถก็แบบทำให้เราแบบมี
เพลินลื่น
เนาะ
energy ด
เริง
แล้วฟังแล้วเราเราอยากออกเดินทางอยากไปเที่ยวทุก
ี
จริง
คน
ๆถ้าถ้าเต้ยขับรถตอนอยู่สยามเต้ยอาจจะขับมหาชัยไม่รู้ตัว
ใช่ขับเลย
<laughs> เพราะว่าเพลินมาก
ขึ้นทางด่วนไปเลยค่ะสะพานแขวนลงพระรามสองไปเลยค่ะ
จริงออกมหาชัยพันท้ายออกไปเลยค่ะ
ยาวๆไปทะเลค่ะ
เออ
ไป
เออ
บาง
สั่งปลาหมึกกินเลยค่ะงง
เออ
ไปเขียน stay ที่ทราย
ที่
ที่ชายหาดโอ้
หาดเลย
ชายหาดเอ้ย
ย
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักน่ารั
ดีใจ เย
เออ
ก
เย้ได้ทำแล้วนะทุกค
้
ได้ทำแล้วได้ทำ
ถูก
น
แล้ว STAY ก็มาดูกันเยอะๆนะคะ
ต้อง ใช่ฝากด้วยนะคะผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้
จ้า
วันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย